วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูน้องสัตว์น่ารักน่ารัก
แสดงความตื่นเต้นนะคะได้กินปลาเค็มไหมลูกเออ
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามากับเพื่อนอีกสองท่านอีกแล้ว วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูน้องสัตว์น่ารักน่ารัก นะคะที่เป็นแบบหายากด้วย
ใช
ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีน้องสัตว์ให้เราเล่นด้วย
่
อยู่ที่ไหนคะ
สาธุประดิษฐ์สิบเก้าแยกสี่
ใช่
อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูสัตว์อยากให้ร้องเพลงเกี่ยวกับสัตว์หนึ่งเพลง
เพลงอะไรคะ
เสือ
อ่ะ
ถึง
ให้ดู
ให้ดูก็ดูไม่ออกหรอกคนเขามาเท่าไร
ดูไม่ นี่เหมือนนี่เหมือนเต้นรอบกองไฟเหมือนกันนะ
ไม่รู้
ไปนะคะไปดูข้างในกันดีกว่าปะ
โอเคค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเล่นกับน้องๆนะคะเราก็แวะเติมพลังกันสักนิดนึงก่อนค่ะ เรามีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีเห็ดทอดแล้วก็เดี๋ยวมีสปาเกตตี้อีกอันหนึ่ง
เลิศฮะว้าวว้าวเนื้อปูนิ่มผสมกับ
กับอะไร
เนื้อวัวต่ออยู่ในเบอร์เกอร์อันน่าทานอันนี้เดี๋ยวเรามาลองทานกันดูนะครับ
ไปชิมกันเลย
พี่เดคำเดียวหมดปะ
ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปดูสัตว์เนี่ยเราต้อง
ให้ดู
ให้ดู ก็ดูไม่ออกล้างมือก่อนด้วย
ดูไม่ ปาเข้าไปกันเลย
อ่ะ อู้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อทีค่ะ เป็น staff เขาจะนอนบนตัก
แสดง แสดงความตื่นเต้นนะคะ
ฉันได้ละ
อ่ะค่ะ
ตัวนี้เป็น fennec ค่ะ fennec fox ค่ะ เป็นจิ้งจอกทะเลทราย
ตอนนี้จับได้ยังคะ
อ๋อ
จับได้ค่ะ จับหัวได้ค่ะ
จิ้งจอกทะเลทรายจ้ะแม
อุ้ย่คนนี้
ขอจับขอจับขอจับโอ้
คนเหมือนกระเป๋าแบบอะไรสักอย่าง
คนจิ้งจอกอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจับตูดไม่ใช่หรอ
เราอุ้มไม่ได้เหรอคะ
ถ้าอุ้มอ่ะเขาจะไม่อยู่เฉยให้ค่ะ เนี่ยถ้าอุ้มแล้วเขาจะเหมือนตายอ่ะ
ก็คือไม่มีประโยชน์ที่จะอุ้มแล้วตัวนี้อะคะ
ตัวนี้เป็นสกังค์ค่ะ
เอาสกางก็จะมีกลิ่นเหม็นไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่าถ้าสกัง
อุ้ย
อ๋อ
อยู่หรอ
ถ้าสกังที่อยู่ที่ไทยเนี่ยจะเป็น
อุ้ยดูมือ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 
<laughs> จะโดนตัดต่อมออกเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อมา
เขาเกรงอยู่หรอ
อ่า
เขากลัวไหมคะ
เขาไม่กลัว
เนื้อนุ่มมาก
หนึ่งสอง อันนั้นคืออะไรคะ
อะ อันนี้เป็นแรคคูนค่ะ
แล้วนางไม่กระดุกกระดิกตัวเลยเหรอะคะ
ไหนลุกขึ้น
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออลูกทำงานหน่อยลูกเออ
นี่เรามีไก่ มาลุกขึ้นมา
และคุณไก่ด้วยปะ
คือนางนางนางอ้วนก็เลยไม่สามารถยืนได้อะฮะ
เออ ใช่ค่ะเขา
อ๋อ
คือจริงๆแรคคูนอ่ะนิสัยเขาจะซนมาก แต่ด้วยที่เจ้านี่น่าจะขี้เกียจอะค่ะ
ขายของเลยลูกขายของเลยลูกมีรายการมาถ่ายลูกเออนั่นแหละทำงานทำงาน นั่นแหละอ้าวจับได้ไหมคะ
<laughs> จับได้ค่ะจับได้
อื
ยืน
ม อุ้ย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 เขาคงได้กลิ่นอะไรแถวๆนั้นเมาคีได้กลิ่นปลาเค็มไหมลูกเออ
เออ
เออ
น้องคนนี้ไม่คุยกับใครเลย
น้องหมูเออน้องหมูไม่ทำงานเลยอ่ะลูกเออ
ไม่ทำงานเลยไม่เล่นเลยน้องหมูอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนู้นเลยค่ะ
อ่ะไป
ไป อุ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ยังไม่มา
ตัวไหนคะตอนนั้นเป็น Bush Baby ค่ะ
บูชเบบี้
ว้าว ตาแป๋วมากเลยอ่ะดู
อ๋อตัวเล็กใช่ไหม
คล้ายๆนางอายบ้านเราเลยตาโตๆ
หูอ่ะหูพับอุ้ยต้องมีล็อกเลยเหรอคะ
ห้องนี้เขาทานอาหารดิบอะค่ะแล้วถ้าสมมติแบบลูกค้าเปิดประตูเองออกไปอะไรเงี้ยข้างนอกเรามีแมวด้วย
ห้องนี้คือสัตว์อะไรฮะเสือมากนึกว่าลูกเสือ
นี่เป็นเป็น American Serval ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเจ้าสีน้ำตาลล้วนอันนี้จะเป็น Caracal
ตัวไหนพร้อมโชว์มาเลยค่ะ
นี่เหมือนนี่เหมือนเต้นรอบกองไฟเหมือนกันนะ
เอาไม่มา ก็เดี๋ยวมาตะกุยปลาเค็มแม่ไงแม่
จะคุยได้แต่อย่าจิกเข้าไป ไม่ให้รู้ตัวก่อน
เธอปล่อยใยบางๆปล่อยเข้ามา ในหัวใจ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อชิปค่ะ
ชิป
ชิปออกมาเร็วลูกชิป
จับหูไม่ได้ใช่ไหมฮะ
จับได้ค่ะจับได้เลย
อ๋อจับได้ใช่ไหมฮะขอดูหน่อยนะลูก
แต่เดี๋ยวอย่าอมนะ อมไม่ได้นะเทย่า
ไม่ใช่เหมือนถ่ายกับเสือเร็ว
ตัวตัวไม่พลาดเลย
โอ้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 
ฮ่าฮ่า
ใจเย็นนะลูกแม่ขอทำคอนเทนต์นิดนึง
แล้วนี่เขากินอะไรเป็นอาหารนะคะ
ให้เป็นเนื้อไก่แล้วก็ลูกเจี๊ยบแช่แข็ง
ฮะ
เป็นลูกเจี๊ยบที่ตายมาอยู่แล้วแช่แข็ง
แล้วมีลองให้พี่ Hwanjeab กินไหมฮะอ๋อไม่ได้นะ
ไม่ได้ ลูกเจี๊ยบใช่ลูกพิราบกูยังไม่กินเลย อาหวานเลือกให้เคย่านะเอาเป็นน้องคนนี้ดีกว่าน้องคนนี้น่ารักนะ
อ่ามาเลยค่ะอยากให้แซบนิดนึงอ่ะอยากบอกว่า
แก้ผ้าไหม
โปรนิดนึงได้ไหมอืม
ได้ได้ไม่ติด
แต่เขากินของสดนะระวังนะ
<laughs> มีไข่สด
เฮ้ยจริง
กูยอมอะไรโอเคเคย่ามา
มามาซ่อนก่อนซ่อนก่อน อ่ะลูกไม่กล้ามาว่ะอืม
ดีมากอ่าเอออ่า
อ่ะมาขอเชิญพี่หวานค่ะ
ไม่เอาหวานกลัว
อาจจะแม่ ขอจับขอจับขอจับ
ไม่เอา
แม่ต้องถ่ายรูปเป็นแคมเปญ
ไม่เอาไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงเดี๋ยวอันนี้หวานให้เทย่าชนะไปเลย เราอินเสิร์ตภาพเทย่ากับสัตว์ต่างๆดีกว่า
สมมุติว่าถ้าอยากจะเล่นกับน้องเนี่ยค่ะเราจะต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ถ้ามาที่นี่อะค่ะ คือทางร้านเราจะไม่ได้เก็บค่าเข้าค่ะ แต่ว่าจะให้สั่งเป็น
ฮะ
minimum order ก็คือจะเป็นอาหารหนึ่งน้ำหนึ่งต่อหนึ่งท่าน แล้วก็จะสามารถเข้าเล่นกับน้องได้ค่ะ
จะ อ๋อฮะ โอม
เพียงโอ้มันลึก
โอมมันลึกกึยมันลึกกึยมันลึกกึยเพียงโอมมันลึกกึย
อะไรอะไรกัน นี่แต่งตัวจะเป็นรับปริญญากันเหรอ
น้องหนุ่มฉีกหน้าแรงมาก
แฮร์รี่ แฮร์รี่พอตเตอร์นี่เฮอร์ไมโอนี่อืม
สวัสดีค่ะน้องฮูกอุ้ย
เออเชื่อนะคะ
ชื่อเฮดวิกค่ะ
เฮดริก
ลูบหัวได้นะคะ ลองลูบหัวดู
แล้ว
ลองลองลูบหัวดู
โอ้มันลึกกึยมันลึกกึยมันลึกกึย
ตัวเป็นเป็นกระจก
ดีมากเออลูกลูก ใจเย็นๆนะอ่า
ใช่ คือเจ้าเจ้านกฮูกเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่เขาจะไม่ชอบ staff
เพราะว่า
เพราะว่า staff จะต้องเปลี่ยนผมให้เขาเหมือนมานั่งเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนกลิ่นเขาออกอะค่ะเวลาเขาอึใส่พรมใช่ไหมคะพออึใส่
อ๋อ
staff ต้องเอาออกไปขัดแต่เขาไม่ชอบ
ถ้าสตาร์เข้าใกล้จะเป็นยังไงคะขอเขาดูหน่อยได้ไหมคะ
คนละเบอร์เลยอ่ะ
ถ้า staff ใช่ถ้า staff เข้าใกล้อะ
อ่ะแม่ลองบ้างนิดนึง
เออมันเกาะอย่างนี้ไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
เรา
เล็บเขายาว
ดูเล็บดีแม่
ถ้าถ้าเป็นพวกแบบตามเอ่อที่ที่เขาอยู่อะค่ะคือเล็บเขาจะเอาไว้ฆ่า คือเอาจริงๆอะเจ้าพวกเนี้ยคือเด็กขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ได้แต่วันเนี้ยสัตว์เป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วันนี้ที่ร้านอะแบบ
เพราะสัตว์อ่ะเจอสัตว์กว่า เจออีพวกอีสัตว์กว่า
วันนี้ วันนี้สัตว์ที่ร้านแต่ละตัวแบบว่า
เหมือนสัตว์รู้ไงว่าอีพวกโคตรสัตว์มันมา
แม่ แม่ต้องข้ามผ่านกำแพงนั้นให้ได้
เพื่อนเรา
อ่ะเดี๋ยวดูหนูนะอันดับแรกแม่ต้อง
ดับแรกเล่นศิลปะก่อน
อืม
เฮ้ยได้จริง
ไม่จริง
อ่ะแม่
อ่ะน้องหนุ่มก่อน
ไม่
น้องหนุ่มทำให้ดู
โนมเร็วเข้าสี่เข้าเลยเออนั่นน่ะอืม
เข้าซีน
ต้องได้สิวะ
นี่รูปเลยเนี่ยข้างหลังรูปเลย
อุ้ยมือสั่นเลยเมื่อกี้เออ จูบด้วยจูบด้วยจูบด้วย
ตัว
ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าแบบเออสัตว์ทุกตัวมีหัวใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรารักมันเราจะเลี้ยงมันเราต้องแบบดูแลมันด้วยหัวใจนะคะไม่ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงเพราะเป็นแฟชั่นอยากจะเลี้ยงเพราะอยากให้ผัวกดไลค์อยากจะเลี้ยงอะไรก็ตามแต่นะเราควรรักมันด้วยหัวใจ
ค่ะ ถูกต้อง
ที่ลึกซึ้งแบบจริงๆ
ก็คือก่อนที่จะเลี้ยงเขาก็คิดให้ดีก่อนก็ละค่ะไงก็ฝากด้วยแล้วก็ใครอยากมาดูสัตว์แบบน่ารักน่ารักที่นี่ก็มาดูที่นี่นะคะ
ค่ะ
The Animal Cafe ค่ะอยู่ตรง
สาธุประดิษฐ์สิบเก้าแยกสี่
ถูกต้องค่ะ โอเคงั้นจากกันละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เย้โอ้มันก็เกยมันก็เกยมันก็เกยเพียงอ๋อ มุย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 